นี่มากินอาหารที่จังหวัดสุรินทร์นะนะอาหารแบบบ้านๆเราเนี่ยปลาช่อนตัวเนี้ย โอ้ไซโลนะเนี่ยนะ แล้วก็มี เนี่ยฮะลาบปลาดุกนานี่แล้วดูผักนะดูผัก ปึ๊บ แล้วก็แจ่วนี่แจ่วปลาร้า โอ้โห เนี่ย มากินข้าวกันฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ชอบรับแขก
อ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามากินข้าวที่บ้านครูทัศน์คนบ้านป่าครับแน่พี่สวง แล้วก็ ลูกชายน้องหนึ่งนะน้องมิ้นนะฮะ มานั่งกินข้าวกันแบบบ้านๆนะเดี๋ยวกินแบบวิถีบ้านๆกัน
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อ่านั่นแล้วก็จะใช้มือแหละนะไม่กินช้อนละ
ช้อนมันไม่อร่อย
อ่านี่ฮะ อันนี้เป็น ข้าวหอมมะลิ อืม
เติมข้าวอยู่ลูก เอาเลย
อืม แต่ว่าช้อนต้องไปตักเอาลาบปลาดุกมา ไหนไอ้ผัก
เติมเติม ว่างไปอยู่
อืม
ผัก
เนี่ยเรามากินกันแบบบ้านๆนี่แหละ
ลาบปลาดุกต้องเจอกับผักแพรวค่ะนี่ผักแพรวนะคะ
เออ อืม
มิ้นได้ได้ได้แตงอย่างเดียว กินเป็นแต่แตง คนป่าต้องใช้แบบนี้ ฟินทั้งรสชาติ
ลาบปลาดุกเนี่ย อร่อยมากเลย
อันนี้ผักอะไร
กินแบบวิถีบ้านๆเนี่ยฮะนะ
อันนี้ผักอะไร
น่าจะประกาศนะประกาศ
ผักกาดหืนหืนอ่ะเหมือนไอ้วาซาบิเหรอลูก
เออ ผักกาดเขาเรียกว่าผักกาดหิน
ผักกาดหืนผักหิน
มันจะ
มันจะขึ้น
ฉุนๆเนี่ย
เออ
อ่าฉุนวาซาบิเหมือนวาซาบิอันนี้ค่ะ
อืม
เอาแต่เป็นเอา
เนี่ยปลาช่อนย่างอือเนี่ย แล้วปลาช่อนเผานะเผาเกลือ
เอาเกลือ
อืม
อะไรหนึ่ง กินคล้ายๆวาซาบิกิน
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่ผักไหม
พอละ
แบ่งให้ผม
อืม
เดินทางต้องมาเหนื่อยๆต้องกินแบบเนี้ย ว่าไปเจอแกงกะทิแกงอะไรมันจะเลี่ยน
เนี่ย อันนี้เป็น ปลาร้าแบบสุกนะแล้วตำแจ่วปลาร้าเขาเรียกว่าตำแจ่วปลาร้า
ย่างข้าว
อืม
นี่อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดคืน
โอ้ยเนี่ย
<laughs> ผักกาดมันมันคืนคืน มันเหมือนวาซาบิอ่ะนะ
แต่จิ้มกับลาบอร่อยมากเลยนะคะ
อืม ไม่เคยทำ
ต้องกินกับลาบจะอร่อย
คืออะไร อืม มันขึ้นจมูกอ่ะเหมือนวาซาบิเลย อร่อย มากินกับผักแพรวอ่ะ
ใช่ผักแพรวอร่อยมาก
อ่ะ ผักแพรวมันจะมี <laughs> รสชาติแบบซ่าๆนะมันจะออกชาๆนะ กินมากๆก็แบบลิ้นจะชา แต่ไม่เป็นไรฮะ เนี่ย อืม
แรงแรง
แรง
แรง
นี่อะไรวะ
โอ้โอ้
โอ้
แรง
กลับบ้านนะได้กินแบบนี้นะถือว่าสุดยอดแล้ว ถือว่าถึงบ้านแล้วนะ ถ้ากลับบ้านแล้วไม่ได้กินแบบนี้นะ ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงบ้าน
อืมยังไม่ถึงบ้าน
รู้ใจค่ะ ต้องเตรียมทำรอ
พี่สาวรู้ใจฮะนะ
อันนี้แรงมาก
น้องชายอยากกินอะไรนะโหเตรียมไว้ให้ นี่ยังไม่ได้ไปถึง
เป็น
เอที่กาบเชิงนะ
เดี๋ยวเด็ดกว่านี้ค่ะเด็ดกว่านี้
อ่าไปถึงกาบเชิงแล้วมีเด็ดกว่านี้อีก
หลายเมนูเลยแหละค่ะ
โอ้ชา
ทำเมนู
อืมให้ดูปลาช่อนเนี่ย
ห่อหมกหลาม
ปลาช่อนมันตัวใหญ่มากเลย
ช่วงนี้
ไซส์
ช่วงนี้เขากำลังหลังจากเก็บเกี่ยวหน้านาเขาจะสูบสระกันค่ะสูบ
อ๋อ
สระในนาแล้วก็เป็นปลาธรรมชาติ ต้องรีบสูบไม่งั้นปลาหาย
อืม
เอาไว้นานๆโดนขโมยเพราะนั้นก็เลย ได้กินกันช่วงนี้แหละค่ะ พอเขาสูบต้องรีบซื้อไว้
อืม
หรือว่าน้องจะมา
ปลาช่อนก็อร่อยนะ ปลาดุกลาบปลาดุกอื้อหือ มันเหมือนได้กลับบ้านน่ะรสชาติแบบนี้เลย เราได้กินแบบรสชาติที่แท้จริง ปลาดุกน้าเล็กกินเลือกนะไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นคนกินง่ายนะปลาดุกถ้าเป็นปลาดุกเออทั่วไปที่เขาขายกันตามท้องตลาด อันก็ไม่กิน คือกินได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่เต็มปากเต็มคำว่างั้นเถอะ แต่ปลาดุกนาบ้านเราเนี่ยที่หนังบางๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยชอบ
แต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าปลาดุกนาเนื้อมันจะแข็งถ้าปลาดุกไอ้ที่เขาเลี้ยงอ่ะเนื้อมันจะยุ่ย ลาบมันยังไงก็ไม่อร่อย ถ้าปลาดุกนานี่อร่อย
อืมต่ออีกมากเลยอะ
เลย ทำไมได้ขนาดนิดนึง
อืมเนี่ย
แต่ข้าวอีก กินกับเยอะๆลุงลาบยังเยอะแยะกินกับผักเลย ไม่ต้องกินข้าวก็ได้
ลาบอร่อย อร่อย
อืม
อืม ก็จะทำแบบโบราณ
เดี๋ยวเรา ถามคนในเมือง <laughs> น้องหนึ่งน้องน้องหนึ่งเป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยฮะ
อร่อยมากเลย
อ่าปกติ ไม่ค่อยกินลาบ
อืมไม่ค่อยกินเลยใช่ไหม
ใช่ลาบไม่กินปลาดุกไม่ค่อยกินเหมือนกัน
อืม
แต่นี่คือแบบ
แต่มากินที่นี่
<laughs> จะหมดจะหมดหม้อแล้ว
เออหมดว่า
<laughs>
นี่แหละฮะ
ถ้าคนอื่นทานเนี่ยปุ๊บถ้าเขาไม่ใส่เหมือนเหมือนป้ามันจะคาวไงมันจะออกคาวแล้วคนจะกินไม่ค่อยได้
คือสูตรป้าทัดเนี่ยเห็นไหมที่คั่วครั้งแรกนะฮะที่สับสับแล้วคั่วน่ะนั้นใส่ข่าไปด้วย ข่าด้วยว่าเป็นเป็นข่าที่ที่
ค่ะ ข่าตะ ข่าตะไคร้ก็ต้องเอาเอาไปย่างไฟก่อน
ไปย่างไฟแล้วกลิ่นหอมออกเงี้ยเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถึงเอามาหั่นแล้วก็ตำ ตะไคร้กับข่านี่ไปคั่วไปไปไปย่างไฟก่อน
อืม
แล้วก็เอามาหั่นแล้วก็มาตำแล้วก็ไปมา คนกับเนื้อปลา ถ้าไม่ทำอย่างนั้นคาวค่ะยังไงก็ไม่อร่อย
น้ำให้หนึ่ง
เป็นคนที่กินปลายากเหมือนกัน
สูตร สูตรนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆของเราจริงๆนะ
เราทำแบบ
สูตรของครอบครัวเราจริงนะฮะ
ครอบครัวของคุณยายเลยค่ะคุณยาย คุณยายหนม
อืม
ค่ะ
หมดหม้อ
อืมแต่ตอนนี้คุณแม่ผมไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
<laughs> อยู่บนฟ้า
นะ อืม
ก็ยังจำสูตรคุณแม่หนมจะทำกับข้าวอร่อยนะ
อืม
ยิ่งแกงขี้เหล็กนี่สุดยอดเลยนะคะใครได้กินแกงขี้เหล็กแม่หนมเนี่ยสุดยอดนี่ก็สืบทอดอยู่ค่ะ
ถ้าเป็น ตอนสมัยที่แม่อยู่เนี่ย น้าเล็กกลับมาบ้านนะ ต้องได้กินน้ำพริกแมงดา แม่ แม่จะไปหารู้ว่าลูกชายจะมาเนี่ยแกจะไปหาช้อนแมงดาเลย แมงดานานะไม่ใช่ว่าไปไปซื้อนะไปช้อนเอง
ลุยลุยลงลงชลประทานลงลงห้วยเลย
เออ
ยิ่งตอนนี้เออฟางเนาะ มีฟางแล้วมันจะอยู่ตามอ่าฟางอ่ะ
เอออืม
เราต้องไปได้แมงตับเต่ากับแมงดาจะมาคู่กันเลย
อืม อืม
โอ้สุดยอดนะคะ อร่อยมากๆข้าวไข่ไหม
เอาให้
เอาละ กินตำส้มมา
เอากินน้ำส้มมาตอน
ตอนบ่าย
บ่าย
อืม เชื่อว่าหลายๆคนคงอิจฉาน้าเล็กนะได้กินแบบนี้ คือเราก็อยากมาเล่าวิถีชีวิตนะอยากให้คน พวกเราอะสืบสานประเพณีเก่าๆวิถีเก่าๆนะเป็นสิ่งที่ดี นะเอาไว้ให้ลูกหลานเราได้ ได้กินของดีๆว่างั้นเถอะ เพราะทุกวันเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ย โดนบังคับ บังคับโดยวิถีนะให้เขากินเป็นแค่ไม่กี่อย่าง หมู ซี พี ปลา ซี พี นะวิถีบ้านๆเราหายหมดแล้ว เด็กบางคนกินปลาดุกไม่เป็นเลยนะ บางคนกินเป็นแค่ปลานิล เพราะว่าในท้องตลาดเขามีขายแบบนั้น วิถีของเขาก็จะเป็นแบบนั้น กินเกนเป็นแค่ไก่หมูแค่นั้น อย่างอื่นกินไม่เป็น นี่แหละอยากให้มาสืบทอดอย่างเงี้ยนะใครที่มีโอกาสได้พาลูกพาหลานกลับบ้านปีใหม่นะไปบ้านนอกนะ ลองดูฮะพาเขากินแบบวิถีบ้านๆนะไม่ใช่มองหาแต่เซเว่นอย่างเดียวนะครับ ลองดูว่าวิถีบ้านๆเราเนี่ยมันมีคุณค่าจริง ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานกันไว้ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณครูทัศน์พี่หวงแล้วก็ลูกชายด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าลูกชายครับสวัสดีครับนี่นะ